เด้พี่น้องมื้อนี้ ยายปางว่าละลาบกับปูสู่กิน ได้แต่ตัวแม่เลยเด้
ดองไว้เต็มไปบูเถอะแม่
พี่น้องเอ้ยมีแต่ปูแม่เป็นส่วนมาก
เบิ่งซอยไงเถอะปูบ้านดง
ได้ไปนี่ครับไส้ หอมจนวิ่นมองๆเลยครับ
โอ้ บอกนะว่ามันลาบปลาดุกค่ะพ่อ
อืมหอม
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูสาวบ้านนามื้อนี้ ลาบอีกะปูจ้าพี่น้องกับผักยกสวนเลยจ้า
สวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีกันแล้วสวัสดีพี่น้องก่อนละเร็วคุณ
มาวันนี้ทูจ้าแบบ ทูจ้า
สวัสดีค่
สวัสดี
ปู่คุณ
ะ
เธอจ้าแล้ว
ย่าคุณป้าคุณอาวกูดูเร็วคุณนะอืม
อ่ะเปิดเพลงให้ฟังเออเอาจัดเพลงไป
เร็ว สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับ
อ่ะสวัสดีค่ะก่อน กินบ่มีถอย
นี่
กินได้เสมอ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องหน่อยทักทายพี่น้องหน่อยเร็ว
นี่สวัสดีจ้านี่สวัสดีค่ะ
ทุจ้าก่อน
ทุทุจ้า
ทุจ้าก่อนเร็วยังดิ้นดนตรีต่อ
ทุจ้า
เพิ่นแล้วแล้วดิ้นดนตรีให้พี่น้องฟังบ่ได้นี่หึ <laughs> เอาดิ้นเถอะกด
อืมเอาเล่นอ่ะ
จับ อ่ะ นี่ บ่ นึกว่าห้างละ
เออเต้นพร้อม
เออ
ม่วนตัวเนาะ
<laughs> หวนคักไว้ละหึ ด้วย นี่เด้พี่น้องมื้อนี้ ยายปางว่าละลาบกับปูสู่กิน
ไว้ใช่หน่อย
บ่
จ้า
อัน อันนี้ก็ของพ่อรุ่นแม่ตู้เอามาเฮ้อคือเก่าละครับได้บักหลายเด้
เป็นของดอง
เป็นของดอง
ดองไว้ก็ตั้งหลายครับพี่น้อง
ปูดองมาดิครับ
เบิ่งเนี่ยเพิ่น ได้แต่ตัวแม่เลยเด้
ดองไว้เต็มไปบูดเหรอแม่
พี่น้องเอ้ยมีแต่ปูแม่เป็นส่วนมากพุ่นนะโอ้
มื้ออื่นมื้ออื่น
อยากตำมะฮุ่งแล้วเนี่ย
แม่อ่ำ
นั่งหน่อยๆไปให้มันได้สามมื้อ
ท้องแรมตามโอ้ยแบบนี้มันเป็นตาหน่ายเด้อพี่น้องนะแกะเลยบ่ยายปาง
แม่นแกะแล้วก็สิแกง
อันนี้นอกตู้เย็นไว้แล้วครับพี่น้อง
นั่นหยังล่ะใช่
ใช่งัวแม่เอ้ย ใช่งัว
เดี๋ยวแกะพี่น้องลงมันก่อนเด้อ
งัวห้องบ่งัวบ่ห้อง
มันปูแล้วแกะงามๆก่อน
อากดโบโบเนี่ย
โอ้ยขึ้นแน่นเถอะล่ะ
น่ะ นั่น
มันอยู่ครับแต่มีมีท่านมันแก่ไปเลยครับตัวนี้
ไก่จิ๊กจิ๊กจิ๊ก ไก่กุ๊กกุ๊ก
บางตัวนี่เหลืองหุ้ยผลได้
พ่อน้อยว่าปูบ่กัดเด็กน้อยครับผม
อืม มันตายมันสลบแล้ว <laughs> มันบอกนั่นปู อ้ามอ้ามเร็ว
เอาคนบอกแล้วผมว่ามันปูมีกัดให้เด็กน้อย
อ้ามอ้ามก่อน แม่ พวนพวนตัว ไหนพวนตัวเฮ้ย <laughs> ตัว ปูจ๋าเห็นไหมปูจ๋าเปิดเพลงให้ปูฟัง
คั่วนเอามันมัน ยามนั้นเราก็ตำเอาน้ำตัวนั้น
กินกับผักกาดผักชีผักหอมคืออย่างละคักเนาะ
แม่น บักเขือคืน
เอาแล้วขามันเอาไว้เฮ็ดหยังครับ
ตำตัวลูก
นี่แม่สิตำบัดนั้น
ชุดนี้เราไปตำตำแล้วก็กรองเอาน้ำมันประมาณนี้
อ๋อ ครับ
อืม กรองน้ำมาอบ
น้ำมันน้ำเนื้อของมันแหละ
อืม
นั่นลงไปซื้อมาแล้ว
มันดีทุกตัวเลยพี่น้องมึง
นั่น แต่เนาะ
โอ้ ถือว่าได้มันหลายเดะ อยู่เดะเนาะครับ
ปูบ้านดงน้อยมันค่ะ
แม่น
อันนี้ขุดเอาอยู่หม้องเดียวเดะ เดะนี่ครับ
แค่ไปบ่
ไปชวนปานาง
สิพาไปขุดอีกระปู
ไปจักฮอดนั้นเราก็มาเนาะแล่นรถคือเลาไป
เออกะขุดปูแล้วกะกลับคืนมา
อืม เอาปานาง แม่ใหญ่แม็กแหล้วเลาว่า
นี่ครับอันนี้ อันนี้เอาไว้ถ้าตำครับผม เปลี่ยนคนเฮ็ดแล้วบ่ครับ
เฮ็ดสู่พ่อสู่แม่กินก่อนจ้ะ
โอ้
แต่ว่าทรายบ่กินเด้
ย
<laughs> อ้ายมีมักพี่น้อง มันมีอยู่สองแบบแล้วจากการเฮ็ดแบบนี้ อีกแบบหนึ่งเคยเห็นอีสานบ้านน้อยเฮ็ดคือเพิ่นเอาอีกะปูไปต้มเลยหมายถึงต้มเป็นโตเลยน่ะแหมเฒ่าพ่อแล้วเพิ่นก็จั่งมาแกะเอาเนื้อเอาอิหยังมันออกมาตำป่น
มาถูกต้มปลา
อันนี้จ้าแม่ตู้นี่เด้อทรายเฮ็ดปูดองเรียบร้อยแล้วจ้าส่วนหนึ่ง อันส่วนหนึ่งเฒ่าแม่ว่าอยากกินลาบอีกะปูก็เลยจ่งไว้จ้ะ อันนี้อีกอีกสองมื้อกินได้จ้ะ
สามสามมื้อบ่ลูกกินได้
ปูดอง แม่นพอเราตำแหลกแล้วเราก็ใส่น้ำลงไปจ้ะ ให้มันแบบว่าคนเอาความอันนี้มัน เอามันเอาอิหยังมันอืมจ้ะเบิ่งความมันของอีกะปูบ้านดงน้อยเป็นตาสะออนอีกะปูบ้านดงน้อยอีหลีแล้วเราก็เอามาใส่ตะแกรงกรองค่ะ วิธีการนี้คือสิได้มันของอีกะปูแบบเต็มร้อยจ้ะ
มาเสื้อกุกไม้นี่แหละพี่น้อง ปลูกไม้ครับนี่พันเบาไตครับ
อ๋อ บักม่วงเบาบ่ครับพ่อ
แม่นพันเบาไตใส่ซื้อมาแต่หึงแล้วล่ะเพราะปลูกไว้หันปานนี้ย้ายครับพี่น้อง
อ๋อ
แต่ว่าต้นพร้าวอยู่นี่ย้ายแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยย้ายออกไปสวนแล้วครับเอาออกไปมองกว้างๆก่อนแล้วเอาต้นโมงเบาไตมาแทนครับเพราะต้นโมงมันตอนตอนง่ายครับ
สะ สาวลาวใต้
ถ้าว่าขึ้นพอเป็นมากเฮาก็ตอนไว้ต่ำๆก็ได้มันยังมีหกครับ
บรรยากาศข้างบ้านพ่อน้อยสวยงามเดะครับผม มองไปฝั่งทางพู้นก็ดอกผักบุ้งขาว
เรียบร้อยไป นั่นก็กล้วยย้ายมาใหม่ครับ
กล้วย อันนี้กล้วยหยังนี่ครับ
สายพันธุ์มาแต่กำแพงเพชรเพิ่นเด้กล้วยไข่ครับพี่น้อง
อืม
ไปเอาหน่อมาแต่ทางนั้นละย้ายหน่อมา แล้วก็ซุมนี้ก็แม่นเมดได้นี่กล้วยไข่ จังไรนี่ก็อาละออกมากแล้วเดี๋ยวเบิ่งคือส่งคือแล้วได้นี่ต้นซุยเฮาซุยเฮาละ
เราก็จะมาอูไฟให้มันสุกจ้ะ มันต่ำอยู่มั้งกู คือจั่งแมงกะพรุน มันต้องคนจ้ะอย่าให้มันจับเป็นก้อน สำหรับสายสาวคนมักกินป่นอีกะปูลาบอีกะปู ประทับใจแล้วจ้ะมัน
ได้ไปนี่ครับไส้
เสียดายจ้ะคันผู้ใดมักแบบแห้งๆลงไปอีกก็เคี่ยวๆต่อไปอีกจ้ะผู้ใดมักน้ำๆก็ต้องเคี่ยวเพิ่ม
อื้อหอมเนาะ
ใช่น้ำวินจ้ะ
หอมจนวินมองๆเลยครับ
ใช่เลยบ่ค่อยมักกินมันเมาแหม
แม่นบ่ครับ ก็หอมไปอีกแบบอยู่เดะล่ะครับไส้
ก็หอม เตรียมผักใส่ลาบก่อนจ้าพี่น้อง จะมีหอมแดง มีสะระแหน่หอมเปรย์แล้วก็ผักชีต้นหอมจ้ะ แล้วก็ผักกินกับกินแกล้มเราพู้นน่ะเต็มถาดอาญะอยู่ เมนูนี้เฮ็ดง่ายที่สุด ระหว่างที่เราหั่นผักน่ะก็คือเรารอให้ตัวนี้มันเย็นเนาะจ้ะ
อ๋อ คันคันคัน
เพื่อว่าเราสิใส่ข้าวคั่วใส่หยังมันสิบ่เปื่อย
คันห่ามันร้อนมันสิแบบเป็นยึงเดะเนาะครับ
ข้าวคั่วมันสิเปื่อย ใส่เกลือจ้ะพี่น้อง จักหน่อยหนึ่ง เอาใส่น้ำปลา ปรุงรสชาติตามใจชอบของเรา เราจะหยอดน้ำปลาแดกนำเด้อจ้ะจักหน่อยหนึ่ง เพิ่มความนัว
พอเด้อให้สองหน่อยเนี่ยนะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นตะหวานเป็นตะส้มไปลอย
ผู้ใดโทรมาหาไส้บ่ครับ
บ่เป็นหยังค่ะ ตัดสายไปเลยก็ได้ ถ้าแม่คั่วข้าวคั่วใหม่เด้อ
ต้องประมาณนี้ล่ะครับ
ไปได้เอาหรอกบ่
เอาละจ้ะ พริก เผ็ดบ่น้อ
เผ็ดเด้อไส้ บักพริกร้อนนี่เผ็ดเผ็ดครับ
โอ้ พอ ว่าลาบปลาดุก อู้จิว ชิมมันก่อน ปรุงได้ที่แล้วเราก็ใส่ผักชีต้นหอมลงไปจ้ะ แต่ว่าใส่นั่นล่ะ ว้าว ว่ามันลาบปลาดุกเถาพอเอ้ย
อืมหอม หอมอีหลีเด้อครับผม
ถ้วยก้นลึกไปบ่เนี่ย
วุ่นวาย
จ้ำบ่พอ พ่อจั่งจ้ำผัก
อืม
ต้องเอาให้หมดเด้อนี่ มันมันติดอยู่นำขอบ
เขาตุยลงเลย
<laughs> ตุ้ย
นี่ปลา
ที่เด็ดของเราจ้ะพี่น้อง กินป่นปู บีบบักกอกใส่ทั้งข้างพอ เดี๋ยวเอามีดปาดก่อน
แต่ว่าหน่อยน้อยมันเป็นแต่หวานดี
เฒ่าแม่เลาว่า ป่นจ้ำใส่บักกอกคือสิแซ่บเนาะซาย จาดให้เลาตั่วมื้อนี้ แต่ว่าให้เลากินทีหลัง
อ่ะสองหน่วยเลยหน่วยนี้
ต้องงับปากไว้ครับ
เอา เอาไว้ทางข้าง เผื่อผู้ใดบ่มักบักกอกก็อีกฝั่งหนึ่งเด้อจ้ะ หือ
อืม
อืม เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า เมนูสาวบ้านนามื้อนี้ ลาบอีกะปูจ้าพี่น้อง กับผักยกสวนเลยจ้า มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้าเด้อ
จานนี้นี่ที่มูลค่านี่ร้อยเก้าเก้าครับผม
โอ้ยบ่ได้แล้ว <laughs> ย่าขุดปูจนว่าเมื่อย
ไปบอกค่าแรงนี่บ่
ขอบคุณหลายๆครับทีมงานอีสานบ้านน้อยครับผม
มาเด้อครับบาดนี้
ซายสิไปเอาลูกแล้วก็ให้แม่มากินบ่ครับ
พี่น้อง
บ่ให้ตำกินก็พอ
เอฟซี ทุกคนทุกท่านมาแซ่บๆเดี๋ยวนะครับลาบกระปู มาเด้อพ่อรุ่นแม่ตู้ก็ได้เอามาส่งเฮอละ <laughs> แซ่บๆนำเด้ออีสานบ้านดงน้อยทุกคน
พอรุ่นก็ไม่ถูกว่า เอาเลยพ่อน้อย
กินดูแล้ว
อ่า คุยเสร็จกับรูโดดจังไรกันเด้อ
ว่ามันลาบไก่หรือลาบปลาดุก
ผักก็เต็ม เต็มถาดเลยครับ เข้าระบบแบบลาบกับป่นครับผม ผักหลายๆ
เป็นไดล่ะครับพ่อ
แซ่บอีหลีพี่น้องเลยได้การ
สวัสดีครับ พี่น้องครับผม
อ๋อกินข้าวกับพ่อเฒ่าหรือ
ครับผม มาเด้อครับผม
เอากินกับข้าวฝีมือใส่ด้วยตำ
โอ้ต้องไปกินประจำเหรอครับ
ซ้ำใดซ้ำหนึ่งใส่บ่เฮ็ดให้กินเด้อลาบอีกะปูเนี่ย
เป็นยังครับยาย
ของเจ้าของบ่มักกินก็เลยบ่อยากเฮ็ดให้หมู่กิน เออคุยคำใหญ่ๆเพราะว่าแม่ตำเป็นคนไปขุด
อืม โอ้ แซ่บครับ
ใส่ผักได้เลย
เอาใช่คือบ่ชิมเบิ่งในทรายมันแซ่บเด้
จำเสื้อมาเกาะ
โอ้ย
อืมว่าเราดูโดด
คือต่ำบ่กินยำหอยดองน้ำทรายหั่นล่ะต่ำ
อันนั้น
มันอารมณ์เดียวกัน
อันนั้นต้องกินบ่ได้เพราะว่ามันท้อง มันท้องบ่ดีครับ
กินกับผักชีลาวเด้อเถาะพ่อเข้ากัน
อืม
ให้ต่ำกินนะนี่ผักชีลาวอยู่ฝั่งพี้
แซ่บกว่า อืม แบบนี้เลยเด้อพี่น้องแซ่บ
อ่ะพอคุยคำใหญ่ๆอ่ะตามคุย
กินข้าวครับ
<coughs> มันก็เห็นมะเขือคืนพี่น้องให้พักแนวอื่นปกอยู่
โอ้ย
กรอบทะเด่น
มะเขือคืนพลอย
พันธุ์ของ ของไอ้สมิธหอยดากมันคือดำ
กินเลยพ่อ
กินรสเนาะมะเขือดอก
ออร์แกนิก ถือแขวก็แตกแล้วมะเขือได้แตกบนแขวแตก <laughs> มันกรอบมาก
มันเป็น มันเป็นแมงหน่อยนึง
ตั้งแต่กินมะเขือคืนมานี่ล่ะได้มาคุณลุงสำเร็จนี่ล่ะกรอบที่สุดพลอยที่สุด
มันเป็นลาบปูที่แบบว่า
เป็นไดจัง
ลงตัวไหมครับทราย ปกติต้องก็อาจจะบ่ได้มักเมนูนี้มากเกินไป เพราะว่ามันสิมีความที่มันปวดหัวไหมครับ
มันมันเลี่ยน
แต่ว่านี่คือมัน มันก็บ่ได้ถึงแบบ เป็นกลิ่นปูที่มันมากเกินไป มันมีกลิ่นลาบกลิ่นหยังกลิ่นข้าวแบบข้าวคั่วหอมหอมจั่งซี้แหมกับบักกอกแหมครับ ลงตัวครับ
กินหลายๆจ้า
เลยอยากให้ทรายชิมฝีมือเจ้าของลองเบิ่ง
ได้กินที่หลังดอก
มันคือจั่งลาบอิหยังสักอย่างหนึ่งอะ
<laughs> ลาบปลาดุก แม่นบ่ คล้ายๆลาบปลาดุกบ่
กับผักชีพี่น้องแซ่บหอม
แซ่บอีหลีทราย
เอากิน จำใส่บักกอกไป พ่อจำใส่บักกอกไป
ถุยหน้าถุยหลังนี่แล้วมากอกก็ได้
มา คำเขาเท่าพ่อไหมต้องเคยคำใหญ่ๆคืออีพ่อในเปียง
พ่อน้อยพ่อน้อยจำ <laughs> ต้องคุยเด้อครับพี่น้อง
อืมหน่วยนี้แก่ไหม แต่ว่ากรอบ คุยเอาดูโดดก่อน
แซ่บคักขนาดเนาะครับพ่อครับ
ได้การ เอาท้า
ดู เสียงเหนียวต่ำร้องไปบักเขือคืนพลอยถ้าอยากให้ต่ำร้อง
อืมต้องกินผักแบบนี้ครับ
<laughs>
<laughs>
ก็พอฝากพี่ฝากน้องให้แน่ แมงวันแมงวัน
แซ่บลีเดอร์พี่น้องลาบกระปูนี่โอ้ได้การมันหอม ไปจำถือกับในมะกอกเนี่ยส้มไปลอยจังหน่อยนึงโอ้ครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจมาตลอดครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณครับ
เออมาแซ่บๆนำเดียวนะครับพี่น้องทุกคนทุกท่าน
แซ่บอีหลีเด้อไส
ค่ะ เมนูของเรา
เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เลยครับ
เก้าจุดเก้า
แล้วมันเก้าจุดเก้าจุดเก้าเต็มสิบครับ